อืม
แม่แม่ แม่อันอันนี้พิเศษ
นี่นะคะวันนี้เรามากินร้านน้องโบเหมือนเดิมเนาะ นี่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 
นะนะนะ
นี่ นี่ มาแล้วนะคะ วันนี้หมูหันแก่งกระเบา
แกงกระเบา
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ตัวใหญ่มากอ่ะ
อันนี้คือแม่น้ำโขง เราจะไปต่อ
สุดยอดความอร่อยเนาะเออ
ไม่รู้ว่าลึกหรือ ไม่นะครับแต่ ดูจากลักษณะน่าจะลึกอยู่ ตรงนี้ไม่ต้องถามว่าลึกไหม ตื้น นั่นตื้น ตรงนี้ก็ น่าจะลึกเหมือนกันแหละ ลึกยังไงก็ลึก ตอนนี้ ปกติปลาลูกโป่งแบบนั้นถือว่าผิดกฎนะ
ร้านนี้ทาโกยากินะอยากกินไหมคุณวิต้าชาแนล
เอื้อยครับห้องน้ำไปทาง
อืมห้องน้ำ อันนี้ปิ้งย่างไส้กรอก ปลาหมึกย่างนะ อ่า ร้านนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะคะ นี่บาร์บีคิว ร้านนี้จะเป็นซาลาเปานะคะซาลาเปาแล้วก็ เป็นผลไม้ อืมมา โอ้ เอาแพะมาขายที่ตลาดเลยนะทุกคน ตลาดที่นี่ขายกันแบบ
ใช่ตัวเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห หมูก็มีอ่ะ
ฮะ อ๋อเป็นโลโลละ
แม่นบอก อ๋อ ซื้อไปเขาจะซื้อไปกินด้วยเหรอหรือยังไง
นี่ไรเนี่ยนี
นี่นะคะพี่เขาขาย่
อันนี้หยังอ่ะเขาเรียกว่าหยังอะครับ ไก่งวง ไก่งวงอันนี้ ฮาน นี่นี่นี่ไก่งวงไก่งวง
หมูก็มี มีกันหมดเลย
เยี่ยม บัว
เนื้อวัว
โอ้
โลเท่าไหร่โลละเท่าไหร่
เท่าไหร่
อ่าเนื้อวัว
โลสิบพันกี่
หกสิบพันอ๋อถ้าแบบนี้หกสิบพัน
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเนื้อเนื้ออย่างนี้
โลละแสนโลสองร้อย
อ๋อโลละแสนสองร้อย
สองร้อย ถูกกว่าบ้านเราเนาะ
เออ
ถูกกว่าบ้านเราถ้าเนื้อ ไปดูกันโอ้โหเยอะมากเลย เยอะมากมาก นี่มันรูจมูกมันนะเนี่ย เนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นไม่รู้กันอ่ะ
รูจมูกมันอันนี้ร้านขายหมู เยอะจริงๆเลย โอ้ ไข่เนื้อเยอะมากหางมาเป็นพวงเลยสดๆเลยนี่มันเนื้อควายเนี่ย
ใช่ปะไร
ควายนะเนี่ยถ้าหางแบบนี้ อืม ถูกอันนี้หมู อืม
แม่แม่ แม่อันอันนี้พิเศษให้ผมหน่อยได้ไหม
นี่นะคะวันนี้เรามากินร้านน้องโบเหมือนเดิมเนาะ นี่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 
นะ นะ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 
นี่ มีตัวเล็กตัวใหญ่นี่มากินร้านน้องโบน้องโบ
ให้ได้ร้อยค่ะ
พันห้าเนาะพันห้าเนาะพันห้ามา
น้องโบ
เหรอ
ร้อยหนึ่งโอเคค่ะ
อ่าตัวใหญ่เนี่ยอะไรพันหก
ค่ะค่ะ
ตัวใหญ่เลยเหรอกินหมดไหมล่ะ
นะ
กินหมดไหม
หมด
อีหยัง
หมดไหมล่ะ
ตัวเล็กเท่าไหร่แม่คะ
พันสองค่ะเล็ก
พันสองอ๋อมี
พันสองพันสามพันห้าพันเจ็ดค่ะ
สองพันสามพันห้าพันเจ็ดนะคะ
ตามน้ำหนักมั้ง
อืม
ใช่ค่ะค่ะตามน้ำหนัก
อืม
นี่เลยเนาะ
แล้วแต่เลย โอนเงินให้เขาเอานะ
ฮะ เออ
จ่าย
กึ่งก่อนเนาะ
โอนจ่ายได้ค่ะ
ฮะ
นี่ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน เรามากินร้านน้องโบเหมือนเดิมวันนี้
แต่ว่างวดนี้เอาให้แค่นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เบิร์ดแค่นี้
อืมนี่ค่ะ
เพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปชมอยู่จ้าจะไปชมอยู่
ที่เดิมแหละ
นี่ตรงนี้นะคะที่เขาเรียกว่าแก่งกระเบาเนี่ย นี่ตรงนี้แหละ นี่ข้างหน้าเรานี่ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันกินข้าวก่อน เขาทำใหม่เนาะ
นี่ไง
ริมริมทางตรงนี้วันนั้นที่เรามานี่เขาเขาแม่แมคโครมันยังตักอยู่เลย
นี่วันนี้มีที่จับแล้ว
นี่ เขาทำหินหินอะไรก็ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย
เออเพิ่งทำใหม่เร็วๆนี้เลย
ใหม่ ใช่ใช่ใช่นี่
ร้านที่เรากินชื่อร้านอะไรครับผม
ร้านน้องโบ
ร้านน้องโบเนาะ
นี่เอ่อที่นั่งกินก็ทำริมชมริมโขงเลยนี่
ใช่
ยาวมาทางนี้นี่ นี่ อืม เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปดูเนาะ มาแล้วนะคะวันนี้หมูหันแก่งกระเบา
แกงกระเบา
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ตัวใหญ่มากอ่ะ
อันนี้คือแม่น้ำโขง เราจะไปต่อ
ยอดความอร่อยเนาะเออ
อืม
หมูหันแก่งกระเบานะฮะ
กินแน่
ลองชิมดู
ตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่สุด ไซส์ใหญ่สุดของแก่งกระเบาเลย โหนี่มาลองชิมกันดู ว่าทีเด็ดจะเป็นยังไงแนะนำนะสั่งส้มตำหนึ่งจานเพื่อจิ้มกับหมูน้ำจิ้มไม่ต้องจิ้มเลยนี่ ผมว่าแซ่บกว่า
หมูออก
ดู
หยิบไปเลย
หืม ฟังเสียงหนังกรอบ โอ้โห ปวดจ่อเลย
กลืนน้ำลายตามเลยครับป้อง
โอ้โหสุดยอดฮะ อืมอ่ะอุไรจัดไป
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินกินก่อนเลย
โอเค ดู ต่อครับ กระดาษนี่นี่เป็นไหน
ที่เลย
หอม ร้อน กรอบ สุดยอดเหมือนเดิม กับหมูหันแก่งกระเบาร้านน้องโบ
ลองชิมดิเป็นไงบ้าง อันนั้นเนื้อขาวเหรอ
เฮ้ยหยิบไปทั้งชิ้นเนี่ยหยิบหนังหยิบทั้งชิ้นเลยเออ
เป็นไงบ้าง
เออ อร่อย
กรอบกรอบกรอบเลยเนาะ
อืม
มองให้ดีนะ
เด็ดจริงๆ
ข้าวเหนียว กินกันไว้เลยข้าวเหนียวอ่ะอ่ะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าใครเลี้ยงกบนะฮะผมไม่รู้จัก อ่าสวยแม่น้ำโขงครับ ก็ซ้าย ตรงนี้เป็นแก่งกระเบานะครับผมก็ นี่ ก็มีจุดคนที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ เราจะพาไปเดินเล่น ไปเล่นนะครับ ไม่ใช่ไปเดินชมนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำตามคลองตามริมอะไรต่างๆไม่รู้ว่าลึกหรือ ไม่นะครับแต่ ดูจากลักษณะน่าจะลึกอยู่ ตรงนี้ไม่ต้องถามว่าลึกไหม ตื้น นั่นแหละตื้น ตรงนี้ก็ น่าจะลึกเหมือนกันแหละ ลึกยังไงก็ลึก แล้วก็จะมีตัวอะไรก็ได้แบบคล้ายๆสร้อยมันมาเกาะ มันวางไข่ น้องผมเรียกว่าพญานาค นะครับ ใช่แล้วก็จะมีแบบน้ำมันซ้อนแล้วมันกัดหินอ่ะ มันก็เป็นคลองอย่างนี้อ่ะ เป็นแบบเนี้ย โอ้ลึกเหมือนกันนั่นน่ะ ว่าละดูดูเหมือนอาจจะไม่ลึกหรอกค่าน้ำขึ้นอ่ะแต่น้ำลดเมื่อไหร่ ลึกชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อืม ดูสิ มันเป็นทางคลองน้ำนี่หว่า น่าจะลึก จากลักษณะ ลึกชัวร์ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ กลับกลับกลับ ทางดีๆก็ไม่เดิน ไปเดินทางยากเฉยเลยกู ที่เราอยู่นี่ อืมก็จะประมาณนี้ฮะ เนี่ยตามซอกตามหินนะ โอ้เราเจอบ่อน้ำสวยเลยเหรอ เฮ้ย โคตรสวยเลย ดูสิ สวยมากเลย ตรงนี้เออ ตรงนี้ไม่ค่อยลึกแต่ตรงนู้นอะลึกลึกชัวร์ นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมลึกอะนั่นแหละลึก ลึกชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเกาะเดี๋ยวลงไปดู มันลงได้ อ่ะ จระเข้ดู สายสีดำๆไม่หนังยางอ่ะ อาลุย อะไรอยากรู้อ่ะหาไม้ก่อน ไม้ใหญ่ๆไม่เอาเอาไม้เล็ก ชอบไม้เล็ก อืมอะไรวะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมันขายง่ายจังวะ เหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่าง เนี่ย ไม่รู้ว่าไข่มันออกช่วงหน้าไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่างก่อนกินน้ำก่อนหิวน้ำอ่ะ เนี่ย อ้าวมันขาด เดี๋ยวผมแคะเลย มันต้องเบามากเบาที่สุดเท่าที่ ทำได้ เดี๋ยวนะ เบาที่สุด ใครรู้ก็คอมเมนต์ ไปละ ก็ตัวอะไรมันกระโดดมาสูง ก็ ประมาณนี้แหละ ดูมียูโรตั้งด้วย โอ้ เด็กเหมือนกันนะ โอ้น้ำปลาซิวนี่หว่าลงไปดูด้วย มีปลาตายด้วยปลาตายตาม ตามคลองรถมันออกตามตามน้ำไม่ทัน ใส่ออกตามน้ำไม่ทัน ส่วนคลองนี้มันยังมีน้ำก็อยู่ไป ยังอยู่ได้ ก็ไม่มีอะไร ก็จะประมาณนี้นะ แล้วมีสายด้วยสายลุง มีนั่นรองเท้าเป็นยางถ้ารองเท้าไม่ใช่ยางนี่ทรายเต็มตีน เดี๋ยวพาไปดูริมแม่น้ำต่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ธรรมดา เราก็จะเป็นแบบคลอง แบบแบบมันจะเป็นร่องหินน้ำซอกแซกอย่างนี้นะฮะน้ำกัด ก็ ก็แบบน้ำใสดีตรงเนี้ย ตรงไหนน้ำเก็บไว้นานน้ำเนี่ยใสใสใสสะอาดใสกิ้งอ่ะ นะเดี๋ยวพาไปดูริม เขาก็ถ่ายรูปกันอ่ะชอบถ่ายรูป แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ ถ้าแฟนผมมานะ ก็ไปสาย รองเท้าผมลุยทรายได้ ไม่เป็นไร เพราะรองเท้าผมเป็นยาง ถึงแม้มันจะเข้าตีนอยู่ก็ออกได้ ไม่เป็นไร นั่นแหละครับ ก็ ประมาณนี้ น้ำเชี่ยว เชี่ยวใช้ได้ เชี่ยวใช้ได้เลยแหละเออ ก็จะมีแหมมาวางไว้นะเอาไว้ดักปลา ก็ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่า ไปกินน้ำหิว ไปละ ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Vista Channel แล้วก็ Tourthaibaan ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะบ๊ายบาย
นี่นะคะสำนักงานบริการออกหนังสือ ผ่านแดนชั่วคราวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะจะอยู่ตรงนี้นี่ ด่านเรามาถึงด่านเนี่ยด่านนครพนมที่เราจะข้ามไปแขวง ไปท่าแขกเนี่ยเนี่ย ด่านมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะคะเราเข้ามาในด่านแล้วเราติดต่อข้ามด่านก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้วเขาจะบ่นเอา ก็คือแอบ แอบถ่ายไปก่อนแอบถ่ายไปก่อน แอบถ่ายนิดหน่อย อ่าสำหรับใครที่นั่ง รถทัวร์ข้ามก็เหมือนเดิมนะคะจะอยู่ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นถ้าใครนั่งรถทัวร์ข้าม ต้องไปรอตรงนู้นเหมือนเดิมนั่นจะมีม้านั่งอยู่ตรงนั้นรถทัวร์ก็จะวิ่งผ่านข้ามมาตรงนี้ แต่ที่นี่เขาข้ามเรือได้นะ มีท่าเรือให้ข้ามได้ คนก็จะข้ามด่านตรงนี้น้อยหน่อยเขาจะไปข้ามเรือกันซะมากกว่า ข้ามด่านแล้ว ข้ามไปท่าแขกนะคะ
อ่า ไป
แล้วนั่นขนมในสะพานอะไรนะ
ไหน
มาอีกแล้ว ร้านอะไร
พิซซ่า
ร้านพิซซ่า
งั้นเอาสองถาดนะ
เอาสองถาดเลย
สองถาดเลยสองถาดเลยร้านนี้แซ่บแซ่บอร่อย
อ่านี่ร้านนี้แซ่บมากเลย
เอาเปปเปอโรนี่เอามาเนาะ
เปปเปอโรนี่หนึ่ง
อืม นะคะเตาเป็นเตาถ่านด้วยนะคะเตาฟืนนะคะโอ้ยอร่อยมากนะร้านนี้แล้วก็ถูกด้วยนะคะ นี่นะคะวันนี้เรามากิน ปิ้ง ปิ้งจีนเนาะปิ้งจีนอ่าเมื่อวานนี้ค่อยไป สวรรณเขตมาค่อยก็กินปิ้งจีนเหมือนกัน
เอาชิมเบิ่งสองรสชาติตัวใด
ใช่ใช่จะลองดูแต่ร้านนั้นกินประจำไปเที่ยวสวรรณเขตประจำค่ะ